ดาวเองแต่ตัวนั้นมันเป็นตัวเลขตัวเลขนาที
เออ
แล้วถ้าเป็นพวกมอไซค์ก็ประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีครับ ยังไงนะ ครับเวลาเวลาเราปะเนี่ย ถุงทรายเนี่ยเอาไว้ที่หลังเลย
เออ
อันเนี้ยยางดิบเนี่ยบาตัด ตัดให้พอดีแผล แล้วมันจะมีสองด้านนะ
อ่ะ
ไปไหมมันแกะได้ เวลาเราจะแปะลงไปอ่ะเราต้องแกะนะ
อ่ะ
แกะออกมาเนี่ยแล้วเอาด้านที่เราแกะนะแปะลงไป แปะลงไปนะลองไม่ได้เอาด้านนี้แปะลงไปนะ
อ๋อ
ด้านนี้มันจะมีกาวนิดๆแต่จะให้อยู่ดีต้องตัดเศษพวกนี้ใส่น้ำมันเบนซิน ทำเป็นกาวอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ครับหมักไว้เลยครับมันข้นมากแล้วก็ใส่น้ำมันเติมถ้ามันเหลวมากก็ใส่ยางดิบใส่บีบให้มันพอดีเป็นกาวออกมาแล้วก็ทาก่อน ทาที่ขัดก่อนนะขัดเหมือนเราแปะสติมอย่างนี้แหละครับขัดพอขัดเสร็จแล้วก็ทากาวที่เราผสมไว้แล้วก็ยางดิบเนี่ยแปะพอแปะเสร็จเราก็มากดอัดกับอันนี้ พอกดอัดเราก็กดให้แน่นเลย ให้สุดเลยอืดเลยให้สุดเลยครับแล้วก็ทิ้งไว้เลย แล้วก็ประมาณสักสิบห้านาทีก็มาดูแผลถ้าเกิดมันยังสนิทไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ปล่อยไปอีก ครับแต่ถ้าเกิดประมาณยี่สิบนาทีแล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ถอดปลั๊กออก ถอดปลั๊กออกถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บเรายางดิบเนี่ยอ่าไอ้ไม่ใช่ถุงทรายเนี่ยลอง ลองปุ๊บแล้วก็กดอัดอีกทีหนึ่งอัดต่อลงไปก็คือเราเอาแน่น
เออ
แน่นอีกแต่เราไม่เอาร้อนแล้วครับเพราะยางดิบมันละลายแล้วอย่างเงี้ยบ่าครับประมาณนี้ ส่วนเรื่องเวลาเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ก็ถ้ายางใหญ่ยางเล็กเราก็ใช้หัวไอ้นั่นเราอะ
ใช่ครับอันนี้มันจะเป็นพวกอะไรหน้าโค้งจริงๆเป็นเหมือนของรถใหญ่นะมาครับพวกตามแก้มพวกตามอะไรแต่ถ้าเป็นพวกยางในนี้ลองอันนี้เลยครับ
เออ อ่ะ อ่ะ
กดเลย เรื่องความร้อนพวกอะไรอย่างเงี้ยความร้อนเนี่ยคือเราเร่งเร่งเร่งมากเร่งน้อยไม่ได้ แต่เราใช้เวลาเอาครับใช้เวลาความร้อนคงที่อยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆแบบอบไปเรื่อยๆอบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ส่วนมากเครื่องพวกนี้ก็แนะนำเป็นแบบเรเดียนนะป่ะ ถ้าเป็นโดเมไม่ค่อยแนะนำ เราก็จับไว้ไม่ให้ยางมันปิ้นขึ้นนะบะ
ครับครับ
กดขอบไล่ไปด้วย
เนี่ย โอเค
พอมันขอบก็เอาออกได้ เอาออกผลักออกไปก็ เวลาเราไม่ใช้เนี่ยหุบเก็บเอาไว้นะครับว่ามันแตกหักได้พวกนี้ เรเดียนเราไม่จำไม่ต้องใส่ต่อ
เดี๋ยว
เติมเลย
อ่า
เติมให้มันขึ้นขอบ พอมันขึ้นขอบหมดใช่ไหมหมาเราก็ค่อยใส่สอดแล้วก็เติมลมจริงอีกทีนึง
อ่า
แล้วเราใส่สอดเดี๋ยวมันไม่ขึ้นขอบบางทีอะ ทีขอบมันอ้าอย่างเงี้ย
สำหรับวันนี้นะคะต้นอ้อก็จะส่งมอบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะต้องการเครื่องนะคะแล้วก็เตาปะไว้ใช้นะคะ
แล้วเรางัดอันล่างฝาแย่ แค่แย่
ลูกค้าสามารถอ่าทิ้งกลางหาต้นอ้อได้เลยนะคะ เรามีบริการอะไหล่ให้นะคะ แล้วก็มีบริการ
มัดกลับไปทางนู้นแล้วก็แย่
รับประกันอะไหล่ให้ด้วยค่ะใครอยากซื้ออะไหล่ใครอยากซื้อเครื่องนะคะ
เพื่อให้เหล็กมันเกาะขอบล่าง
ติดต่อได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ก็เหยียบลง